สวัสดีครับผมมาเจอกับผมกองทัพอีกแล้วนะฮะและถ้าเจอผมแบบนี้แน่นอนผมต้องมีรถสวยๆรถหล่อๆมาให้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกแล้วนะครับผมและวันนี้นะครับเป็นคิวของเจ้าคันนี้เลยนะฮะ All New Isuzu Mu X สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือรุ่น Active นะฮะที่ผมนำมาจอดให้กับคุณลูกค้าได้ดูเนี่ยนะฮะดูแล้วมันผิดหูผิดตาจาก Active รุ่นเดิมๆใช่ไหมมันแน่นอนแหละเพราะว่ารุ่นนี้ผมจัดแต่งให้เต็มลำเลยนะครับ ครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเนี่ยนะครับเราจับเปลี่ยนนะไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะเดิมๆเนี่ยไม่มีผมเปลี่ยนไฟตัดหมอกให้เลยเป็นแบบตัวท็อปไฟใสๆสว่างๆแบบนี้นะครับผมจัดไปนะในโปรนี้เดี๋ยวโปรโมชั่นเรามาบอกกันอีกทีแต่ว่าเรามาดูกันก่อนว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมนะจุดที่สองนะครับเรามาดูด้านข้างครับผมด้านข้างเนี่ยแน่นอนความหล่อมันเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมจับเปลี่ยนแม็กครับจากเดิมๆขอบสิบเจ็ดสีน้ำเงินเนี่ยเปลี่ยนเป็นแม็กกาเล็กซี่นะฮะขอบสิบแปดนะครับผมพร้อมกับยางของดีเซนตินะครับผม สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองครับผมเพิ่มความหล่อให้กับเจ้า มิวเอ็กซ์ Active ขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยนะฮะล้อยางเนี่ยมันจะใหญ่เต็มซุ้มกำลังพอดีนะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยมันบึกบึนแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและจุดต่อมาครับผมมากับตัวกระจกครับตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นกระจกรุ่นท็อปก็คือตัวเจ้ากระจกไฟฟ้านั่นแหละนะครับกระจกเป็นแบบตัวท็อปนะฮะพร้อมตัวฝาครอบสีเดียวกับตัวรถแต่วันนี้ที่ผมมันเปลี่ยนไปนะเพราะผมจับ wrap สติ๊กเกอร์นะฮะเป็นสีดำให้มันเข้ากับคอนเซปต์ครับนี่เลยขึ้นด้านบน ผมจับเปลี่ยนนะฮะ wrap สติ๊กเกอร์หลังคาให้กับผู้ลูกค้านะฮะเป็นแบบ two-tone นะสองสีก็คือขาวตัดดำนะครับและเป็นแบบแพนด้าผมก็เลย wrap สติ๊กเกอร์ตรงกระจกให้กับผู้ลูกค้าให้มัน match กันพอดีนะครับผมนะกระจกก็ได้หล่อหลังคาก็ได้หล่อพร้อมกับผมจดทะเบียนให้ผู้ลูกค้าแบบสองสีด้วยนะฮะไม่ต้องไปจดเองนะ ฟรีค่าจดไม่เสียสักบาทเลยนะครับหนึ่งผมมีค่าจดให้แล้วใช่ไหมอุ้ยในโปรโมชั่นผมฟรีค่าจดให้เดี๋ยวไม่บอกอีกทีนึงแล้วกันนะฮะแล้วก็ผมฟรีในส่วนของตัวจดทะเบียนแบบสองสีไม่มีค่าใช้จ่ายผู้ลูกค้าเลยนะครับใช้รถได้อย่างปลอดภัยสบายใจแน่นอนนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้นะครับผมจุดต่อมาเนี่ยมีตัวครอบนะครับผมมือจับแล้วก็เบ้ารองมือจับสีดำด้านพร้อมกับตัว มิวเอ็กซ์ โลโก้แดงๆแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าไปเลยทั้งสี่ประตูนั่นเองนะครับผมมากันต่อมากันต่อยังไม่พอแค่นี้นะฮะด้านท้ายครับผมเดิมๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า Active ไม่มีเซ็นเซอร์ท้ายแต่อย่างใดแต่วันนี้ นี่เลยผมจับเปลี่ยนให้เซ็นเซอร์ให้ สี่จุดสาม สี่ นะครับผมได้ทุกมุมเวลาถอยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมด้านข้างมุมหน้าตรงตรวจจับได้อย่างแม่นยำพร้อมกับเสียงการแจ้งเตือนให้กับคุณลูกค้าได้ทราบว่าว่าตัวรถเนี่ยจะใกล้วัตถุแล้วเวลาที่เราจะถอยเพิ่มความปลอดภัยให้คุณลูกค้าไปอีก step หนึ่งเลยแล้วกันนะครับและมาส่องตรงนี้มาส่องตรงนี้ นี่ Active จริงๆมันมีกล้องหลังอยู่แล้วมันมีกล้องหลังให้อยู่แล้วเดิมๆของโรงงานเขามีมาให้อันนี้ผมไม่ได้ใส่เพิ่มมันคือของเดิมแต่ทีเนี้ยพอเวลาเราถอยปั๊บ มันมีภาพบอกไงมีภาพบอกด้วยและบวกกับตัวเซ็นเซอร์และบวกกับตัวเซ็นเซอร์ตอนแรกมันจะมีภาพอย่างเดียวไม่มีเซ็นเซอร์เสียงเตือนใช่ไหม เพิ่มเสียงเซ็นเซอร์เตือนเข้าไปให้นะครับเพิ่มความปลอดภัยได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับอ่ะมาดูด้านข้างครับ ด้านข้างฮะนี่ ข้อฝาถังผมมีมาให้กับโปรโมชั่นนี้ นะครับแผ่นขึ้นด้านบนนิดนึงผมขอเล่าคุณสมบัติของตัว wrap สติกเกอร์ของเราหน่อยงานที่ผมให้ลูกค้าเป็นเกรดท็อปเลยนะเป็นเนื้อฟิล์มค่อนข้างดีเลยเขาเรียกว่าตัวฟิล์มแบบ พี อี ที นะครับเป็นสติกเกอร์เกรดดีที่สุดที่ผมนำมาให้คุณลูกค้าคือตัวเกรด พี อี ที เป็นเกรดตัวท็อปเลยนะครับเนื้อตัวสติกเกอร์เขาจะละเอียดเขาจะเนียนนะครับผมแทบจะไม่เห็นเปลือกส้มเลยนะถ้าตัวสติกเกอร์เกรดรองเนี่ยสังเกตมันจะมีเปลือกส้มขึ้นเป็นเม็ดๆนะฮะต่อให้รีบเรียบขนาดไหนก็จะขึ้นเปลือกส้มนั่นเองแต่ตัวนี้นะครับให้แบบเนียนเลยนะครับเหมือนกับพ่นสีเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าใครที่จะ wrap สติกเกอร์นะครับฟังให้ผมให้ดีนะตัวสติกเกอร์มีอายุของการใช้งานนะครับผมสองถึงห้าปีนะครับผมถ้าลูกค้ามีโรงจอดรถนะครับมีที่จอดรถมีร่มให้เขานะครับอายุการใช้งานอาจจะยาวถึงห้าปีเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านไหนไม่มีโรงจอดต้องจอดตากแดดหรือบางคนต้องขับไปทำงานต้องจอดตากแดดประจำเนี่ยเต็มที่ผมว่าสองปีนะครับหรือสามปีต้องควร maintenance หรือทำการเปลี่ยนสติกเกอร์เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ตัวสติกเกอร์เนี่ยเนื้อกาวเขาเนี่ยที่มันติดกับตัวรถเนี่ยมันจะทิ้งตัวจากเกาะสติกเกอร์อยู่จะมาเกาะตัวรถแทนพอมันเกาะสีตัวรถนะฮะตัวนี้เวลาลอกมาเนี่ยสีอาจจะหลุดอาจจะลอกหรือสีอาจจะเพี้ยนไปเลยก็ได้นะครับผมอันนี้คือข้อจำกัดของเขาไม่ใช่ว่าเราติด wrap หลังคาไปแล้วจะอยู่ได้นานเป็นสิบสิบปีไม่ใช่นะฮะ คุณลูกค้าถ้าเกิดติดแล้วนะครับต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยแต่มันก็จะได้ feel แบบนึงตอนแรกออกจากศูนย์ได้ขาวดำแบบนี้หล่อๆเท่ๆไปแต่สักพักหนึ่งเราเริ่มอาจจะเบื่อแล้วก็เป็นได้นะครับสองปีสามปีเราไปลอกออกทำสีขาวเดิมได้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะมากันต่อครับและมันยังไม่พอแค่นั้นครับสำหรับในสิ่งที่ลูกค้าจะได้เนี่ยภายในมาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะฮะ เบาะหนังเราจะเปลี่ยนให้ทั้งหมดรอบคันเลยนะครับเปลี่ยนให้หมดรอบคันเลยทั้งสามตอนไม่ว่าตอนหน้าตอนกลางแล้วก็ตอนหลังรวมทั้งแผงประตูด้วยสีที่ลูกค้าเห็นอยู่คือสี Red Oak นั่นเองนะครับผมสีมันเนี่ยมันจะออกประมาณแบบอ่าโทนน้ำตาลออกแดงๆนิดนึงนะครับมันจะไม่น้ำตาลจ๋าเลยนะครับมันจะมีออกความประกายแบบสีแดงๆนะครับส้มๆนิดนึงนะครับก็ให้อารมณ์แบบผู้ใหญ่นะตรงนี้นะให้อารมณ์แบบผู้ใหญ่ดูแบบมีภูมิฐานนะสำหรับสีนี้นะนั่งไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกแบบว่าสบายใจอ่ะเวลาที่เราได้นั่งรถหรือว่าเลือกเป็นโทนสีน้ำตาลแบบนี้นั่นเองนะครับและด้านล่างครับซูมลงนิดนึงฮะท่านจะเห็นตัวนี้ครับผมเป็นพรม หก ดี ฮะ ลูกค้าจะได้ในโปรโมชั่นผมคือพรม หก ดี ด้วยนะครับตัวนี้ฟรีเลยและงานเนี่ยผมต้องบอกว่าคุณภาพผมอ่ะเขาเรียกว่างานแบบ พี ยู นะครับ พี ยู คือ หนังมันจะเรียบฮะหนังมันจะนุ่มหนังมันจะเนียนเข้ารูปได้อย่างสวยงามแต่ถ้าเกิดว่าอีกแบบนึงราคาถูกๆเนี่ยเขาเรียกว่า พี วี ซี พี วี ซี เนี่ยคุณภาพของงานมันจะไม่ได้ขนาดนี้ราคาจะถูกกว่าแต่สิ่งที่ลูกค้าจะได้คืองานแบบเกรดดีที่สุดครับผมอ่า ป่ะมันยังไม่พอเพียงเท่านี้ฮะคุณลูกค้า สังเกตตรงนี้ครับ ผมให้นะครับครอบตรงนี้นะฮะ control ตรงแผงประตูเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับก็เรียกว่าสีดำเงา piano black แบบตัวรุ่น Elegant Ultimate หรือว่า อาร์ เอส นั่นเองครับจับเปลี่ยนให้ใหม่ดูหรูหราขึ้นนะครับอยู่ด้านในเนี่ยเวลาเรามองกวาดสายตาไปในห้องโดยสารเนี่ยมันจะดูหรูดูเท่มากกว่านั่นเองนะครับผมเพราะตัวกระจกไฟฟ้านะครับผมมันก็ได้เป็นแบบตัวท็อปแล้วใช่ไหมแผง control แล้วก็เลยจับเปลี่ยนเป็นงานแบบตัวท็อปให้และอีกอย่างหนึ่งตัวกระจกเนี่ยพิเศษนะเวลาที่ลูกค้ากดล็อกรถกระจกผมพับให้อัตโนมัติฮะผมเพิ่มตัวมอเตอร์กระจกให้กับลูกค้าด้วยในเซตนี้ไม่ใช่แค่ตัวกระจกแบบ pure ๆนะ ล็อกรถกระจกพับด้วยคลายล็อกกระจกกลางด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ตัวแผง piano black ด้านในแบบนี้นะครับผมสามเซต ในหนึ่งอย่างผมคิดราคาแค่อย่างเดียวแต่ผมให้ลูกค้าไปสามเซตนะฮะ เนี่ยคือสิ่งที่ลูกค้าจะได้ในโปรโมชั่นของผมนะครับผมมากันต่อมากันต่อเดี๋ยวผมมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่ง นะครับไม่ใช่อย่างหนึ่งเนี่ยร้อยอีกสองสามอย่างเลยแหละอีกสองสามอย่างได้แหละมาตามมาด้านในขออนุญาตดูฝั่งนี้นิดนึงครับพี่เมื่อกี้ผมข้ามไปนะฮะเดี๋ยวคุณลูกค้ามาดูตรงนี้นะครับอ่ะ ให้ดูตรงนี้ก่อนผมเปลี่ยนกุญแจเป็นแบบ Genius Entry นะครับหรือว่ารีโมทแบบ Genius มันก็คือรีโมทแบบตัวท็อปตั้งแต่ Elegant Ultimate อาร์ เอส เนี่ยได้ตัวรีโมทแบบนี้ Active ผมจับเปลี่ยนมาให้ได้รีโมทแบบนี้และถ้าเกิดลูกค้าเห็นรีโมทแบบนี้แน่นอนว่าตัวรถต้องมี Push Start นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะผมจับเปลี่ยนเป็นแบบ Push Start มาให้นะฮะก็คือจาก ปุ่มหมุนใช่ไหมกุญแจแบบหมุนเนี่ยผมเปลี่ยนเป็น push start นะครับเหมือนกับตัวรุ่นท็อปเลยนะครับผมและมันยังไม่พอนะฮะนี่ฮะ คันนี้ลูกค้าต้องการเป็นแบบ Cruise Control นะครับสามารถใช้งานได้ของผมไม่ได้ติดหลอก ใช้งานได้จริงๆเซตล็อกความเร็วได้จริงๆเริ่มต้นที่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ มันใช้งานได้ยังไงถ้าเกิดใช้งานได้มันต้องมีไฟขึ้นนะครับมันต้องมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าจอ ที เอฟ ที ใช่ไหมผมกดไปปึ้งแล้วใช่ไหมลูกค้าดูตรงนี้ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เนี่ย รูปเข็มแล้วก็มีรูปลูกศรชี้ด้านซ้าย คือรูปนี้นะนี่นะเห็นไหมเนี่ย ไอ้รูปนี้นะ เนี่ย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  เห็นไหมขึ้นที่หน้าจอเห็นป่ะ เนี่ยคือใช้งานได้และเซ็ตล็อกความเร็วได้จริงๆนะครับจับเซตมาให้กับในตัวเครื่องยนต์ Euro ไฟว์ จริงๆผมต้องบอกว่าราคามันสูงมากครับมันจะไม่เหมือนตัว Euro โฟร์ แต่ผมก็ทำราคาพิเศษให้คุณกับคุณลูกค้าไปนะครับผมราคาจริงๆแล้วอยู่หมื่นกลางๆเลยนะสำหรับงานเซตนี้นะแต่ผมให้กับคุณลูกค้าไปโปรโมชั่นพิเศษสำหรับโปรนี้นะครับผมไปเดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นกันว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรอบคันเนี่ยนะครับจัดโปรโมชั่นอะไรไปบ้างนะครับและก็ลูกค้าจะผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่นั่นเองครับผม สำหรับโปรที่ผมให้กับคุณลูกค้านะครับทั้งหมดรอบคันเลยนะฮะในรุ่น มิว เอ็กซ์ Active เนี่ยนะครับราคาค่าตัวเขานะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทสำหรับสีขาวมุกนะครับผมแต่งรอบคันล้นๆเลยนะครับเอาเป็นว่าใช้เงินออกรถเนี่ยเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมและจัดไปเลยชุดนี้ให้รอบคันนะครับล้นๆหล่อมากๆผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทเท่านั้นเองครับไม่แพงนะ ดาวอยู่แสนกลางๆนะครับแล้วผ่อนเดือนละประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน กลางๆเท่านั้นเองนะครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจตามโปรโมชั่นที่ผมจัดไปให้และความหล่อตัวรถแบบนี้นะฮะโดยที่ใช้เงินดาวน์ไม่ได้สูงมากและผ่อนอยู่ใน rate ที่พอจะรับได้เนี่ยติดต่อผมได้เลยครับเซลล์กองทัพ isuzu สยามซิตี้สาขาสำโรงนะครับผมบริการประทับใจได้รถคุณภาพที่แบบสุดยอดนะฮะและแต่งแบบหล่อๆเท่ๆแบบนี้ต้องเซลล์กองทัพครับฝากไปด้วยครับผมสวัสดีครับ